สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี เนาะจ้าทาง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเนาะมื้อนี้แอดก็นำแนวทางมาแบ่งปันเช่นเคยเนาะจ้าเป็นนิเคอิเช้าบ่ายเนาะของวันที่สิบ เดือนสิบสอง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนอื่นแอดกะขอขอบพระคุณนะจ๊ะทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกการติดตาม ที่มาให้การรับชมให้กำลังใจแอดมินตลอดก็ขอขอบพระคุณหลายๆเนาะ ก่อนอื่นเราก็มาเบิ่งผลวันที่เก้ากันก่อนเนาะจ้าก่อนเราจะไปรับชมแนวทางนิเคอิเช้า ผลที่ออกแปดห้าสามเนาะแปดก็มาใน ตารางวันนะจ๊ะส่วนห้าสามเข้าเด่นห้าวิ่งรูด ตัวเจาะบ่มีเนาะจ้ะกระลุดไปส่วนสามก็มาในตารางวันเนาะ ศูนย์เก้าศูนย์เก้าเข้าเด่นศูนย์วิ่งรูด ตัวเจาะไม่มีเนาะจ้ะเนาะ ส่วนตารางวันมาเก่าเนาะ นิเคบ่ายเนาะจ้ะห้าสี่เจ็ด ห้ากะมาเด่นวิ่งเนาะจะได้เป็นวิ่งเนาะสี่เจ็ดสี่เจ็ดบ่มีกะลุดไปเนาะจ้ะ ส่วนหนึ่งห้าหนึ่งห้าเข้าเด่นห้าวิ่งรูด ตัวเจาะไม่มีเนาะจ้ะเนาะกะลุดไปเนาะ น่าเสียดายเนาะจ้ะพี่น้องจ้าในรอบเช้านี้มารูดวิ่งทั้งหาทั้งศูนย์เนาะถ้ารูดหาได้หาสามเนาะจ้ะถ้ารูดศูนย์ก็ได้ศูนย์เก่าเนาะตรงๆเนาะจ้ะพี่น้องจ้านำหานำศูนย์ไปรูดเนาะส่วนรอบบ่ายเนาะจ้ะรอบบ่ายห้าสี่เจ็ดเข่าแต่ตัววิ่งเนาะส่วนหนึ่งหาเนาะจ้ะถ้ารูดหากะได้หนึ่งหาหาหนึ่งเป็นตัวกลับเนาะจ้ากะยินดีกับสายรูดวิ่งแต่สายจอเฮากะพลาดไปเนาะกราบขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจ้า แนวทางมีเขามีรุดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางเนาะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เราก็มาเบิงแนวทางวันที่สิบเนาะจ้า วันที่สิบให้เด่นที่ สองเจ็ดวิ่งรูดตารางวันเก้าหก สี่หนึ่งเนาะสามารถจับสองตัวสามตัวได้หรือว่าจะนำตัวเด่นกับตารางวันที่แอดให้มาจับใส่กันก็ได้หรือว่าจะนำไปจับใส่ตัวที่เฮามาเข้าชอบได้เนาะจ้ะเนาะ กะลองวิเคราะห์เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเนาะจ้ะส่วนตัวเจาะที่แอดให้ก็จะมีสองหนึ่งเนาะ สองห้า สองหกสองแปด เจ็ดก็จะมีเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดห้าเจ็ดหก เน้นไปกลับน้ำเนาะจ้าสองตัวถ้านำไปเป็นแนวทางแล้วก็ต้องไปกลับน้ำเนาะ ส่วนตัวเน้น ตัวเน้นก็ถ้ามักถ้าชอบก็สามารถตามได้เนาะ อันนี้ก็เป็นความชอบส่วนตัว ตัวนี้ก็จะมีสองหนึ่งเนาะจ้ะสองแปดเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเนาะจ้ามักชอบจุดใดแคปใดเนาะแนวทางนิเคอิเช้าบ่ายวันที่สิบเนาะจ้ะสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่เขามารับชมแล้วก็ขอให้มีโชคมีลาภลำลำรวยๆปังๆกันทุกๆคนเนาะจ้า ให้มีโชคมีลาภแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะจ้ะเนาะไว้พอกันคลิปหน้าแนวทางหน้าสวัสดีค่ะ